อ่ะไทยจักสามนาที
อืม
ไทยเขาหน้าหอยมาแล้วย่างไปเรื่อยๆ มาเบิ่งเขาหน้าหอย
อืม
กำลังสิเป็นม้านหรอมั้งมันม้านเราไปไม่อย่างนั้นน่ะ
อันนี้ห้วย อันนี้ห้วย นี่ห้วย นี่น้ำห้วย อืม เบิ่งข้าวบัดนี้ ข้าว ข้าว ข้าว
ตรงนี้เขาปลูก
อืม ตรงนี้ก็ปลูกซันเจว่า
ประมาณร้อยค่ะ สามไร่ สวยงามมากเลย หอดยามน้ำมาก็คือเก่ง เขาขึ้นย่างงาม เป็นม้านเราไปเพื่ออย่าง
เป็นแล้วนั่นเด้
น้องที่ตั้งท้องเป็นเล็กน้อยละเต
เออนั่นเด้ ตั้งแล้ว มานแล้ว มานเพแล้ว
อืมบ่ทันได้เพกำลังเป็นเล็กในได้นี่ เล็กใน กำลังเป็นเล็กใน
มึงนั่นมัน
มันแรงหลายเนาะ กำลังมีน้ำมีผลมาวังละลาน เขาแข็งอย่างดีพี่ งามขาวจานพาน นายนายบอกนายจักแม่นอีหยังน่ะดำปื้อๆอยู่น่ะหนาว มันคือหลายแท้
เขาเขาก็มีอยู่นั่นเด้ ข้าวมันงาม
อันนี้มันบ่เป็น บ่มีหยาดอิหยังเลยมันเป็นแรกอะ น้ำล้างหยาดเบิดเรียบร้อย อย่างดีว่ะเฮ้ย เขายางงามเกลี้ยงขาว จักค่ะ สะอาดเลยนะ เขามีใบแดงใบหยังอย่างดี ยังเขาร่อนของมัน เขาไม่ใช่คัดใช้ปุ๋ยยางหลายมาแล้วค่ะตาด
นั่นข้าวเหนียวขอวะของนายานะ
เออ เขาเนี้ยใบมันไงปูมันไงก็เขาเจ้าตัว
อืม
หัวมันไปไงต้นเอ็ดเต็ม พอดีไปใส่กินพอดีข้าวเหนียวลักษณะทำไม เออเอาปิดเด้อเออ
ปิดตัวใด
ตัวแดงนั่นน่ะมันเก่านะ